สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จะขอรีวิวนะครับตัวนี้Benz Slk นะครับ R171 นะฮะ9 นิ้วนะครับ พร้อม CAN bus นะฮะ พร้อม CAN bus นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพวกควบคุมพวงมาลัยนะครับ หน้าจอตรงรุ่นนะครับ สเปค รุ่นนี้นะครับ เป็น TS10 2 CPU 8 Core RAM 828 นะฮะ ใส่ซิม 4G ได้ Wi-Fi 5G จอเป็น QLED นะครับ ชัดเจนมองทุกด้านชัดเจนนะครับ YouTube Google Map สั่งงานด้วยเสียงสมบูรณ์นะครับ แบ่ง 2 หน้าจอได้ ใส่ซิมการ์ดได้นะฮะ แบ่ง 2 หน้าจอได้ใส่ซิมการ์ดได้นะครับ
หากไม่จริงยินดีคืนเงิน2เท่า ของแท้ราคาดีการัน
แบ่ง 2 หน้าจอได้นะสำหรับ Google Map ลงทีวีออนไลน์จุก Facebook ได้หมดนะครับ AIS Play ได้นะฮะตัวนี้ ใส่ซิมได้นะครับ มีสล็อตใส่ซิมให้นะฮะ เชื่อมต่อ CarPlay ก็ได้นะครับ T-Link นะฮะตัวนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ CarPlay ได้นะฮะ Google Map สมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ SLK R171 นะครับ สวัสดีครับ